สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าครับกับทาง channel เฮาคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เวลาก็ค่ำค่ำแล้วพี่น้อง อยู่ประมาณเดี๋ยวนี้ก็อยู่ สี่เกือบสี่โมงแล้วพี่น้องนะครับ นี่ครับมื้อนี้เอามาเจ็ดขวดพี่น้องขวดโน้นแบบนี้พี่น้องเอามาเจ็ดขวดครับ อันนี้เงี้ยก็เฮ็ดเลี้ยงแต่ข้าวก่อนแล้วพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้นี่ครับเขาก็มาคั่นไม้พี่น้อง เพราะเขาใส่ตู้เย็นไว้แล้วเขาก็มาขยำไม้ให้มัน เข้ากันดีๆครับนี่ครับ ข้าวเจ้าคลุกกะปิแล้วก็ล้ำอ่อนขัวครับ นี่ครับขวด นี่เขาก็ใส่แบบใส่โฟมนะครับใส่โฟมมัด นะครับมัดข้างล่างไอ้ มัดข้างข้างดากข้างตูดมันพี่น้องแล้วก็เจาะรูครับเจาะรูอ้อมขวดเลยแล้วก็ ใส่ง่าตรงปากขวดตัวนี้เจาะรูแล้วก็พับข้อขวดตัดขวดแล้วก็พับแล้วก็ยัดเข้าไปในนี้ครับ แล้วเวลาใส่เขาเก่าเนี่ย เขาเข้าไปในนี้เลยพี่น้อง นี่ครับเอาเงี้ยเข้าไปในนี้เลยครับ นี่ครับ เอาเงี้ยเข้าไปในนี้เลยพี่น้องนี่ครับ วันนี้เขามาเจ็ดอันพี่น้อง เดี๋ยว ใส่เงี้ยแล้วเขาไปโยนแป๊บเดียวพี่น้องเวลาโยนครับ นี่ครับใส่เงี้ยเข้าไป ประมาณนี้ครับเวลาใส่เงี้ยยัดเข้าไปนี่แหละพี่น้องหากินตามของธรรมชาติเขาคือเก่าพี่น้อง หาดักปลาซิว คือเก่าครับทาง channel เขาพี่น้อง นะครับ โอ้แต่ว่าแดดแดดช่วงนี้มันจะ ทางจันทบุรีพี่น้องประมาณสี่โมงห้าโมงนี่ก็ยัง แดดยังร้อนอยู่ ครับแดดร้อนอยู่พี่น้อง แดดร้อน มันหนาวก็หนาวบ่ได้โดนครับทางจันทบุรีหนาวแป๊บเดียวก็ร้อนแล้ว อ่ะ เบิ่งก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ มีหยังก็คอมเมนต์คุยกันนะครับผม เอฟ ซี ชินอดแฟนคลับคือเก่า นะครับที่เขามาติดตามทั้ง channel ทั้งช่องเฮาพี่น้อง โอ้อันนี้หลุดตัวนี่ไหม ตัวนี้หลุดมั้ยพี่น้อง นี่หลุด อย่างยุดยุบดักเบิดหลุดออกแล้ว นะครับ แต่ว่าหมายนี่เขาบ่เคยมาจักเทื่อเลยพี่น้อง หมายนี่บ่เคยมาใส่นี่ครับแต่ว่าหมายนี่บ่ มีอยู่เจ็ดหลังพี่น้องนี่ครับหมายนี่บ่ทันได้มาใส่จักเทื่อพี่น้องนี่ นะครับสิผมสิดึกยาวไปทั้งพี่ละ บ่เคยใส่จักเทื่อเลยหมายนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเก็บขวดใส่ถุงก่อน จวกใส่ถุงแล้วเขาก็ไปโยนเลยพี่น้องที่ได้เพราะ ไปมุกแรงบ่ เอ๊ะ นี่ครับนี่เจ็ดหลังพี่น้อง เนี่ยเจ็ดหลัง เดี๋ยวสิ โยนยาวขึ้นไปน้ำคลองนี่แหละพี่น้องเขาสิใส่ แบบง่ายๆเลยพี่น้อง ไม่ต้องใส่ยาก นี่ครับคลอง ใส่แบบง่ายๆเลยพี่น้องเวลาการใส่ นะครับ พอเขามาเจอ ห้องน้ำแบบนี้เขาก็ นี่เลย นะครับ เขาก็เอาเชือก เอาเชือกยกข้อขวดเท่านี้พี่น้อง นะครับเอาเชือกยกข้อขวดนี่ครับออก นะครับเชือกยกข้อขวดเท่านี้ออกเลย ออกแบบนี้ครับมันจะมัดดูดากกันแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเขาก็ ยืนอยู่ทั้งฟังพี่เลยพี่น้อง ครับ ยืนทั้งฟังพี่เลยโน้นลงไปเลยครับ เนี่ย เชือกเงาหันท่าเขาจะสบายเขาก็ใช้เชือกเงา แล้วเขาก็มัดไว้เลยครับ มัดไว้น้ำหยาน้ำยูทั้งทั้งพี่แหละ เนี่ยปล่อยให้มัน ค่อยๆจมลงทีเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยจมลงแล้วมันก็จะติดโฟมเขาที่เขา มัดไว้ทั้งดากครับนี่ครับมันก็อยู่ลักษณะนี้พี่น้อง เรียบร้อย นี่ครับวิธีการใส่ง่ายๆเลยพี่น้องเห็นครับผมใส่ยาวๆไปน้ำฟังนี่แหละ ยาวไปนี่แหละ เดี๋ยวขอเวลาใส่แป๊บหนึ่ง เออ เดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลังสุดท้ายพี่น้องนี่ฮอดบ่มีฮอดไอ้เนื้อมัดนี่ ฮอดบ่มีฮอดโฟมใส่ มา วัดดวงกันเด้อ นั่นสิ เข้าคือบ่เข้า เอ้าบ่มีฮอดโฟมมัดว่ะ มีฮอดโฟมมัดพี่น้อง มีโฟมใส่ได้จมลงไปเบิดได้ได้หนึ่ง หนึ่ง ก็มิงมิงลงไปเลยพี่น้องบ่มีโฟมแหม ก็จะถึงว่าถึงได้วัดดวงครับ เบิดแล้วพี่น้อง เนี่ยมันมีอยู่เจ็ดหลังหนึ่งเนาะพี่น้องเขาก็โยนแป๊บเดียว <laughs> โยนแป๊บเดียวครับ เบิดแล้ว นี่ครับใช้เวลาโยนแป๊บเดียวครับ ผมไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา ไว้จัก ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง <coughs> ไว้จักครึ่งชั่วโมงก่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่ยังมีด้วยมีบ่ อืม เป็นไดเนาะพี่น้องไงคือมิดแต่ว่า <laughs> นี่คือของนี่บ่ทันได้เคยมาใส่เลยพี่น้อง บ่บ่ได้ทันได้มาใส่จักเที่ยเลย มันของเดียวกันแหละแต่ว่ามันยาวฟังเทิงๆนี่บ่ได้ขึ้นมาเที่ยครับ ครับบ่บ่บ่มี บ่เห็นป่ามาตอมเลยล่ะ เดินไปก็ได้ บ่เห็นป่าเลย เอ้า <laughs> มิดซีรีพี่น้องหลังใดก็ได้ เอาเดี๋ยวทิมไว้นี่เลยพี่น้อง บ่รู้นะครับเนาะ ป่าในน้ำพี่น้อง บ่ฮู้ว่า สิได้หรือบ่ได้ล่ะ เดี๋ยวอีกจักสิบยี่สิบนาที อีกจักยี่สิบนาทีเดี๋ยวเราจัง มายกเบิ่งกันครับผมอีกยี่สิบนาทีพี่น้องเดี๋ยวค่อยมายกเบิ่งกัน บ่ละ มันลายก็จำเป็นนะพี่น้องเนาะ ว่าว่าทอไม้นี่เขาบ่ท่านเคยมาใส่เกลือครับไม้นี่คือ เพราะว่าน้ำมันยาวไปพุ่นเลยยาวมันคล้องเดียวกันแหละครับแต่ว่าผมใส่ไต่สะพานลงไปทางพุ่นอันนี้ทั้งสะพานนี่บ่ท่านเคยมาใส่จักเสีย นะครับผมว่าคล้องเดียวกันน่าสิมีก็เลยมาลองเบิ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง เอา พี่น้องน่าสิได้เวลาแล้วพี่น้อง หลังจากเขาโยนไว้ เจ็ดหลัง เจ็ดหลังนะครับเนาะประมาณเจ็ดหลังนี่แหละ เดี๋ยวเขาไปยกไว้เบิ่งกันครับผมทิมไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ หลังแรกนี่พี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่หลังแรก ที่เป็นจังใดหลังแรกอู้มีอยู่พี่น้องมีปลาซิวอยู่เดี๋ยวไปมีอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา พี่น้องมาดึงเบื้องหลังแรกครับ หลังแรกหลังแรก ดึงใดหลังแรกโอ้ มาเบิ้งมาเบิ้งครับหลังแรก อู้ มันคืออยู่ได้พี่น้อง มันคืออยู่ได้ครับ หลังแรกครับพี่น้องจ้ะ ปลาซิวตัวงามครับตัวนี้น้อยละ เขาเคย เขาเคยใส่ตั้งแต่ไอ้ คลองทั้งคลองไอ้ที่อยู่ทั้งล่างไอ้ทั้งล่างพี่น้องไม่ได้ขึ้นมาทั้งเทิงจักเทียครับ ที่เทียแรกได้ที่เขาขึ้นมาทั้งเทิงครับผม ครั้งแรกเลยพี่น้องเบิ้งสิได้เพราะหมกวะ <laughs> ครั้งแรกเลยพี่น้องไป ไปต่อครับ ครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย หลังแรกก็สูงคืออยู่ เออ หลังสองอยู่บ่รู้เด้ หลังสองอยู่นี่ครับ สองเป็นจังใดอู้ อู้คือหลอดใต้ไม้ไปซั่นเนาะบัดนี้ คือหลอดใต้ไม้ซั่นเนาะ อู้ หลังสองบักหลายเลยพี่น้อง เอาบักหลายเลยครับ หลายหลายหลายเลยหลังเนี่ย อืม ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้อยู่ หลังสองก็ใส่ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับ โอ้บ่บ่ใครขึ้นมาทางนี้เนาะ ขึ้นมากับนี้อยู่พี่น้องแต่ว่าปลาซิว บ่ใครบ่ใครทั้งใต้ทั้งใต้นี่จะตัวใหญ่ๆพี่น้อง แล้วทั้งเทิงนี่บ่ใครตัวใหญ่ปานใดครับ ไป แล้วก็ได้สองหลังพี่น้อง ได้สองหลังครับ นี่หลังนี้ หลังที่สามพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สามครับ หลังสามหลังสาม ไปจังไดวะ โอ้ย ของจังไดดอก เชือก หลุด เชือกหลุดมือ ตารางครับ นี่พี่น้อง เขาอยู่ครับเขาอยู่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเคครับพี่น้อง อ๋อ ถือว่าใส่ได้ถือว่าใส่ได้ ถือว่าใส่ได้ อืม หมื่นหน่วย นี่ครับ สามหลังพี่น้อง สามหลังแล้ว สามหลังแล้วสามหลังแล้ว หลังนึงอยู่ใส่ปะ หลังนึงอยู่นี่ มีซื้อใดวะโอ้พี่ครับ นี่หลังนึงพี่น้อง หลังอยู่นี่เลย เป็นยังไงหลังนี่ อึ๊บ อึ๊บ โอ้หลังนี้บ่เข่าฟ้าวเลยพี่น้องหลังนี้ไหม ขนาดอยู่คลองเดียวกันพี่น้องหลังนี้บ่เข่าเลยครับ หลังนี้บ่เข่าเลยฟ้าวเลย ฟ้าวเลยครับหลังนี้บ่ถึกเลย โอ้ย คือบ่เข่าอ่ะ มันมีปลาซิวเลยหลังนี้ไหม มันยักโตเลย นี่เป็นคนเดียว นี่ก็คือจัง มิดมิดเจ้ะ อันนี้ก็ส้มมิดมิดด้วยพี่น้อง เออ ส้มมิดมิดในหลังนี้ก็เลย จังใด ผมเป็นรุ่นเหมือนกันครับ โอ้ นี่ส่งได้ส่งยิงอยู่ครับของเขาอยู่หลังนี่ ของเขาอยู่ของเขาอยู่ ซุมนี้สิ ซุมนี้สิมีเงียเด้อพี่น้อง สิมีเงีย นี่สิมีเงียครับ นี่มันหลมเดี๋ยวจะใส่ไหม ซุมนี้สิมีเงียเขาในนี่เด้อ อีกจักหลังมาไม่หลังเดียวสิ ถุงไว้นี่ อีกหลังเอ้ยอีกสองหลัง เห็นไหม นี่ครับหลังนึงอยู่ข้างไม้ข้างต้นไม้ต้นนี้แหละหลังนึง โอ้ นี่ก็เขาครับ นี่ก็ใช้ได้อยู่ นี่สิมีหัวอาหาร สิมีหัวอาหารทางใน ถือว่า พลาดไปหลังหนึ่ง นั่นรุ่นหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายที่ไหน หลังนี้บ่มีปอม หลังนี้บ่มีปอมครับ หลังนี้มัน ปอมมันห่างแล้วเลย บ่ได้เบิ่งดีนะ แบบโยนลงไปเลย นี่หดปอม เออบ่มีปอมบ่มีเข่าเลยมันบ่เข่าพี่น้อง เพราะว่าปลาซิวมันสิอยู่ เทิงเหนือน้ำเนาะพี่น้องเนาะมันสิบ่ได้อยู่ ใต้น้ำมันสั่นเฮาสิดักแบบนี้เฮาต้อง ดักแบบหม้องน้ำตื้นๆเนาะ อย่างนี้ก็บ่ บ่ถือครับ ถือว่าฟ้าวครับหลัง ถือว่าฟ้าวถือว่าฟ้าว ฟ้าวฟ้าว ได้อยู่ แล้วผมไปคัดให้เบิ่งพี่น้อง สิได้พอหมกบ่ เดี๋ยวเราไปคัดเบิ่งครับ มันสิได้หมกบ่ ได้หมกนึงนี่ก็เอาแล้วพี่น้อง เพราะว่าเรามาแป๊บเดียวครับ เอา นี่ครับถือว่าเรามาแป๊บเดียวพี่น้อง เขาสิมาคัดเขาออกเขาสิได้พอหมกบ่ นี่ครับ เจ็ดแปดหลังนะพี่น้อง ถือว่ามาแป๊บเดียวครับผม นี่ครับเขาก็มาคัดเขาออกสิพี่น้องนี่ครับ เขาที่เขาใส่ นอกนั้นก็สิเป็นปลาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ครับ หากินหายาก ตามพื้นเพเฮานี่แหละพี่น้อง ซ้ำเฮาสิหมกปลาซิวนี่ก็ นั่นเฮาอยากกะบางเที่ยมีก็สิมี เอฟ ซี ถามอยู่เด้ ว่าหาไปหลายเอาไปหยังไปขายบ่ มันบางเที่ยหันเฮาตั้งใจหาไอ้ดีมันก็ค่อยขายอยู่ครับแต่ว่ามันพี่น้องเอาไปให้ฝากผู้นั้นผู้นี้แน่ไปจังซี่แหละครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ นี่ครับผม ก็ได้หมกนึงคือเก่าพี่น้อง นี่ครับหมกบักใหญ่เลยครับ นี่ครับได้หมกนึงคือเก่า ครับ ได้คือเก่าพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับเขาใส่แป๊บเดียวพี่น้อง นี่ครับถือว่า โอเคเลยแหละ นี่ครับ มีแต่ตัว มีแต่ตัวสวยๆเลยพี่น้องเห็นปะแต่ว่ามันตัวบ่ใครใหญ่ทอทอทั้งทั้งไตแต่ว่าก็ยังใส่ได้อยู่ครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นที่ครับ นี่ครับหมานคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้หมานคือเก่าหมานคือเก่าเจ็ดหลัง ถิ่มลงเขาถิ่มลงใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ก็ได้คือเก่าครับผม ครับนี่ก็ฝาก เอฟ ซี คือเก่าครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ทั้ง channel ของคนพาทินพากินพาเฮ็ด ขอบพระคุณมากมาย เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมครับผม ปีใหม่ แล้วก็หาปลาซิวขึ้นคือเก่าแหละพี่น้อง ครับเวลาว่างๆครับผม ครับคิดฮอด เอฟ ซี คิดฮอดทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามกันขอบพระคุณมากมายนะครับเนาะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ